สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Garena RoV นะครับผมและวันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมมหกรรมตามล่าหาสกินนะครับผมและวันนี้ผมจะมาเอาสกินลิงธงนะครับผมหรือว่าลิงมิราเคิลนั่นเองครับผม โดยกิจกรรมนี้ครับมันมาตั้งแต่วันที่สี่นะครับผมแต่วันที่ผมลงคลิปคือวันที่เจ็ดนะครับเพิ่งจะมีเวลามาทำคลิปนะครับผมตอนนี้นะครับผมมีคูปองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า คูปองนะครับผม ก็เราจะมา เล่นกิจกรรมนี้นะครับผมโดยท้ายคลิปครับผมจะตีราคาให้นะครับผมว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเล่นกิจกรรมกันเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในหน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมแล้วก็ผมได้ เอ่อสุ่มมาจนเจอสกินลิงแล้วนะครับผมก็มันจะให้สุ่มฟรีจนกว่าจะเจอสกินที่เราชอบนะครับผมตอนนี้ผมเจอลิงแล้วนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าแลกชิ้นส่วนนะครับผม ของลิงน่ะ อันสุดท้ายเนี่ยไม่ออกอยู่แล้วแน่นอนครับผมต้องใช้เหรียญหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับมาแลกครับผม คือผมไปดูหลายๆคนที่เล่นกิจกรรมนี้มาแล้วครับผมก็คือลิงก็จะหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คูปองนี่แหละครับโอเคครับผมผมกดซื้อไปเลยนะครับผมชิ้นส่วนแรก โอเคครับผมแล้วก็เราก็สุ่มแบบพิเศษนะครับอันล่างสิบห้าคูปองครับสุ่มหาไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะเจอสกินลิงของเรานะครับ เขาบอกว่าให้เรา เน้นที่ตัวที่เราจะเอาครับอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมไม่เอาสองการ์ดพร้อมกันนะครับ เจอแล้วครับผมอันที่สอง เจอแล้วนะครับอันที่สาม อันที่สี่มาแล้วนะครับผมเจอแล้วนะครับแล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าโอกาสเจอแทบไม่มีเลยนะครับผม ก็คือต้องใช้เหรียญ ที่เราสุ่มแบบพิเศษเนี่ยเอาไปแลกอันสุดท้ายนะครับผม ก็ผมก็จะ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่หวังอะไรแล้วตอนนี้ โอเคครับผมตอนนี้เรามีเหรียญครบ ตามจำนวนสกินแล้วนะครับโอเคครับผมแลกสกินอันสุดท้ายเลยครับผม อ่าโอเคครับถ้าเราเสร็จแล้วก็อย่าลืมมากดตรงคำว่าแลกสกินตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่สกิน ของเรานะครับเรากดยืนยันครับผมโอเคครับไปดูของรางวัลกันเลยตอนนี้สกินก็ได้ส่งเข้ามาในกล่องจดหมายแล้วนะครับผมก็คือรับเสร็จก็ส่งมาในกล่องจดหมายครับเรามากดรับกันเลยนะครับ อ่าผมไม่ได้โหลดอันนี้ไว้นะครับมันก็เลยขึ้นเป็นรูปภาพนะครับ ก็ได้กรอบโปรไฟล์มาครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปสรุปคร่าวๆให้ทุกคนฟังนะครับว่าผมใช้ไปเท่าไหร่ครับ โอเคครับผม ตอนแรกผมเตรียมคูปองมา หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า คูปองนะครับผม และตอนนี้ผมเหลือ หกสิบสาม คูปองนะครับผม เราก็จะเอาคูปองตอนแรกนะครับ ไปลบกับคูปองตอนที่เราเหลือตอนนี้นะครับผม ก็คือผมใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสิบหก คูปองนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากได้สกินลิงนะครับผมก็ไปหาจัดกันได้นะครับผม ประมาณ หนึ่งพันสิบหก คูปองนี่แหละครับผม ก็สำหรับสกินอื่นผมไม่รู้นะ เพราะว่าผม ผมมาเอาแค่สกินลิงนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปรีวิวสกินให้ดูนะครับว่าสกินมันเป็นยังไงครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมปรับภาพสุดหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมโดยลิงนะครับผมสกินนี้เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรนะครับผม หรือว่าวิ่งเฉยๆนะมันจะขี่เมฆนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็สกิลแรกครับผม เมื่อเรากด มันจะเป็นการเอ่อหายตัวแล้วก็ควงกระบองไปอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนสะดุดสะดุดนะครับ <laughs> อยู่รอบๆตัวเราครับผม แล้วก็เวลาทุบครับ ก็จะเป็นเหมือนมีหอกพุ่งลงมาจากฟ้าด้วยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมตีเฉยๆให้ดู นี่ครับ แล้วก็สกิลสองครับผม พุ่งออกไปมี เหมือนมีอะไรเป็นสายๆอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีเอ่อคล้ายๆกับอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างเท้าเราด้วยนะครับผม นี่ครับ ต่อไปครับผม ulti ครับ
Titles of combat and display
นี่ครับผม ก็จะเป็น เอ่อ มีร่างยักษ์ออกมาครับผม ออร่าร่างยักษ์ออกมาครับ แล้วก็จะมีเสียงเพลงด้วยนะครับผม ผมชอบมากเลย ก็คือผมซื้อเพราะว่ามันมีเพลงนี่แหละครับ เพลงมันปั่นดีครับผม คน คนอื่นที่โดนเราทุบนะครับ ก็จะได้ยินเพลงนี้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อยู่นานด้วยนะครับ อ่า แล้วก็กดหายตัวรอบที่สองนะครับผม จะไม่ควงกระบองไปแล้วนะครับผม นี่ครับ กดหายตัวสกิลแรกมันจะควงกระบองไปนะครับผม แต่แต่ถ้าเรากด ulti แล้วกดหายตัวรอบที่สองเนี่ย มันจะไม่ควงกระบองครับผม อ่า ต่อไปครับผม เป็นท่า warp ครับ
Getting used to the days when joints might rust.
เป็นการหลบกระสุนจาก เอ่อ จากหุ่นยนต์นะครับผม แล้วก็ อ่า แล้วก็ฟัน ฟันทิ้งครับผม แล้วก็ขึ้นไปยืนบนกระบองครับผม ก็สำหรับเอฟเฟกต์ก็จะมีเท่านี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ